เผาบ้านแม่งเชี่ยแจ็คไม่อยู่ เผาแม่งเลย เชี่ย เผาแม่งเลยเผาแม่งเลยไอ้แจ็ค
เอา
เผาแม่งเลย
เฮ้ยนาย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยพ่อไงเล่นเนี่ย
กลัวอะไร
เฮ้ย
กลัวอะไร
ลุง
กลัวอะไร เชี่ย เผาแม่งเลยเผาแม่งเลยไอ้แจ็ค
เอา
ไอ้แจ็ค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนาย เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวมึงกลัวอะไร
เฮ้ยมึงเล่นอะไรอ่ะเฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ย
มึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไร
ลุง
มึงเผาฟาร์มกู
นี่มันบ้านแม่กู
มึง ก็มึงเผาฟาร์มกูกูก็เผาบ้านมึง
อะไรเปล่า
ก็มึงบอกว่าบ้านมึง
ใครบอกไอ้คือบ้านแม่เอาเฮ้ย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 
เผาแม่งให้หมดเลย อะไรอ่ะ
เฮ้ยพ่อไงเล่นเนี่ย
กลัวอะไร
เฮ้ย
กลัวอะไรกลัวอะไร
ลุง เฮ้ย
มึงกลัวอะไรแจ๊ค
เฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ย
เผาแม่งเลย เชี่ย เผาแม่งเลยเผาแม่งเลยไอ้แจ๊ค
เอา
ไอ้แจ๊ค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนาย เฮ้ย
อ้าว มึงเผาฟาร์มกู
นี่มันบ้านแม่กู
มึง ก็มึงเผาฟาร์มกูกูก็เผาบ้านมึง
อะไรเปล่า
ก็มึงบอกว่าบ้านมึง
ใครบอกไอ้คือบ้านแม่เอาเฮ้ยนรก
เผาแม่งเลยสัส
อย่าแม่ง
ฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ลุงครับ คือบ้านแม่เอาเฮ้ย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 ใครแม่งมาตัดหญ้าบ้านกูไว้
เผาแม่งให้หมดเลย เผาแม่งให้หมดเลย เผาเลยสัสเผาแม่งเลย
เฮ้ย
ฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ลุงครับลุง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 ฟังกูลุงลุง
เผาแม่งเลย
โอ้โห
เนี่ยเผาแม่งเลยสัตว์
โอ้โหแม่งใครมาตัดหญ้าบ้านกูไว้ นรก
เผาแม่งเลยสัตว์ เผาแม่ง
ลุงครับกูขอโทษครับ
มึงเผาฟาร์มกูแจ๊คไอ้มึง
ยังไม่ได้เผาเลยกูจุดพลุเฉย
จุดพลุมึงไม่ดูเวลาวัวควายกูแตกตื่นไอ้
ลุงลุงลุงฟังกูลุงลุง
เผาแม่งเลย
โอ้โห
เนี่ยเผาแม่งเลยสัตว์
โอ้โหแม่งใครมาตัดหญ้าบ้านกูไว้ นรก
เผาแม่งเลยสัตว์ กลัวอะไร
ลุง เฮ้ย
มึงกลัวอะไรแจ๊ค
เฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ยมึงเล่นอะไรอ่ะเฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ย
มึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไร เชี่ย เผาแม่งเลย เผาแม่งเลยไอ้แจ๊ค
เอา
ไอ้แจ๊ค
เฮ้ย
อากาศดีมากครับวิวดีมากมาทำอะไรรู้ป่ะกูจะมาเผาบ้านไอ้แจ๊คเพราะอะไรมันไปเผาฟาร์มกูเผาแม่งเลย
ลุงถ่ายนี่
เชี่ย เผาแม่งเลยเผาแม่งเลยไอ้แจ๊ค
เอา
ไอ้แจ๊ค
เฮ้ย เฮ้ยนาย เฮ้ย
เอ้า ก็มึงเผาฟาร์มกูกูก็เผาบ้านมึง
อะไรเปล่า
ก็มึงบอกว่าบ้านมึง
ลุง
มึงเผาฟาร์มกู
นี่มันบ้านแม่กู
มึง ก็มึงเผาฟาร์มกูกูก็เผาแม่งให้หมดเลย
ใครแม่งมาตัดหญ้าบ้านกูไว้
เผาเลยสัตว์เผาแม่งเลย
เฮ้ย
เนี่ยเผาแม่งเลยสัตว์
โอ้ยแม่ ลุง ลุงฟังกูลุง
เผาแม่งเลย
โอ้โห
เนี่ยเผาแม่งเลยสัตว์
โอ้ยแม่งใครมาตัดหญ้าบ้านกูไว้ เฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ยมึงเล่นอะไรอ่ะเฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ย
มึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไร
เฮ้ยนาย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยพ่อไงเล่นเนี่ย
กลัวอะไร
เฮ้ย
กลัวอะไร เชี่ย เผาแม่งเลยเผาแม่งเลยไอ้แจ๊ค
เอา
ไอ้แจ๊ค
เฮ้ย เฮ้ยนาย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยพ่อไงเล่นเนี่ย
กลัวอะไร
เฮ้ย
กลัวอะไร
ลุง
มึงเผาฟาร์มกู
นี่มันบ้านแม่กู
มึง ก็มึงเผาฟาร์มกูกูก็เผาบ้านมึงอะไรอ่ะ
เฮ้ยพ่อไงเล่นเนี่ย
กลัวอะไร
เฮ้ย
กลัวอะไรกลัวอะไร
ลุง เฮ้ย
มึงกลัวอะไรแจ๊ค
เฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ยมึงเล่นอะไร
เชี่ย เผาแม่งเลยเผาแม่งเลยไอ้แจ๊ค
เอา
ไอ้แจ๊ค
เฮ้ย เฮ้ยนาย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยใครแม่งมาตัดหญ้าบ้านกูไว้
เผาแม่งให้หมดเลย เผาเลยสัตว์เผาแม่งเลย
เฮ้ย
เนี่ยเผาแม่งเลยสัตว์
ลุง
มึงเผาฟาร์มกู
นี่มันบ้านแม่กู
มึง ก็มึงเผาฟาร์มกูกูก็เผาบ้านมึง
อะไรเปล่า
ก็มึงบอกว่าบ้านมึง
ใครบอกไอ้คือบ้านแม่เอา นรก
เหี้ยนี่เผาแม่งเลยสัตว์
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ยากช่างแม่งยาก ลุงครับลุง ลุงลุงลุงฟังกูลุง ลุง
เผาแม่งเลย เนี่ยเผาแม่งเลยสัตว์
โอ้ยแม่งใครมาตัดหญ้าบ้านกูไว้ นรก
เหี้ยนี่เผาแม่งเลยสัตว์ เผาฟาร์มกูกูก็เผาบ้านมึง
อะไรเผา
ก็มึงบอกว่าบ้านมึง
ใครบอกไอ้คือบ้านแม่เอาเฮ้ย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 นรก
เหี้ยนี่เผาแม่งเลยสัส
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ลุงครับลุงยังไม่ได้เผาเลยกูจุดพลุเฉย
จุดพลุมึงไม่ดูเวลาไม่ไล่วัวควายกูแตกตื่นเลย
ๆนรก
เหี้ยนี่เผาแม่งเลยสัส
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ยังไม่ได้เผาเลยกูจุดพลุเฉย
จุดพลุมึงไม่ดูเวลาไม่ไล่วัวควายกูแตกตื่นเลย
ลุงลุงลุงฟังกูลุงลุง
เผาแม่งเลย
โอ้โห
เผาแม่ง
ลุงครับกูขอโทษครับ
มึงเผาฟาร์มกูแจ็คไอ้มึง
เฮ้ยใครแม่งมาตัดหญ้าบ้านกูไว้
เผาเลยเผาแม่งเลย
ฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ลุงครับลุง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 ฟังกูลุงลุง
เผาแม่ง
ฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
กลัวอะไร
เฮ้ย
มึงกลัวอะไรแจ็ค
เฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ยมึงเล่นอะไรอ่ะเฮ้ย
มึงกลัว ฟาร์มกูกูก็เผาบ้านมึง
อะไรเผา
ก็มึงบอกว่าบ้านมึง
ใครบอกไอ้คือบ้านแม่เอาเฮ้ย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 
เผาแม่งหมด
เฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ยมึงเล่นอะไรอ่ะเฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ย
มึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไร
ลุง
มึงเผาฟาร์มกู
นี่มันบ้านแม่กู
มึง ก็มึงเผาฟาร์มกูกูก็เผาบ้านมึง
อะไรเผา
ก็มึงบอกว่าบ้านมึง
ใครบอกไอ้คือบ้านแม่เอา โอ้โหแม่งใครมาตัดหญ้าบ้านกูไว้ เฮ้ยใครแม่งมาตัดหญ้าบ้านกูไว้
เผาเลยเผาแม่งเลย
เฮ้ย
เนี่ยเผาแม่งเลยสัตว์
ลุง
มึงเผาฟาร์มกู
นี่มันบ้านแม่กู
มึง ก็มึงเผาฟาร์มกูกูก็เผาบ้านมึง
อะไรเผา
ก็มึงบอกว่าบ้านมึง
ใครบอกไอ้คือบ้านแม่เอาเฮ้ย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 นรก
เหี้ยนี่เผาแม่งเลยสัตว์
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ลุงครับลุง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 ฟังกูลุงลุง
เผาแม่งเลย
ไม่ใช่บ้านกู
นี่บ้านแม่มึง
ใช่ไม่ใช่บ้าน
อ่ะโอเคกูเลิกเผา ช่างแม่ง
ไปไหน
บ้านกูกินแตง
สาวคนแก่เอาไว้ปลูกขายเอาไว้ปลูกขาย ยังไม่ได้เผาเลยกูจุดพลุเฉย
จุดพลุมึงไม่ดูเวลาไม่ไล่วัวควายกูแตกตื่นเลย
ไปไหน
บ้านกูกินแตง
สาวคนแก่เอาไว้ปลูกขาย
พลุมึงไม่ดูเว ลาไม่ไล่วัวควายกูแตกตื่นเลย
จะแค้นทำไมเราแค่นี้กูขอโทษไงอันนี้มันบ้านแม่
บ้านแม่มึง
เออ
ฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ลุงครับลุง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 ฟังกูลุงลุง
เผาแม่งเลย
โอ้โห ไม่ใช่บ้าน
นี่บ้านแม่มึง
ใช่ไม่ใช่บ้าน
อ่ะโอเคกูเลิกเผา ช่างแม่ง
ไปไหน
บ้านกูกินแตง
เออไม่ใช่บ้าน
นี่บ้านแม่มึง
ใช่ไม่ใช่บ้าน
อ่ะโอเคกูเลิกเผา ช่างแม่ง
มึงยังไม่ได้เผาเลยกูจุดพลุเฉย
จุดพลุมึงไม่ดูเวลาไม่ไล่วัวควายกูแตกตื่นเลย
ๆนรก
เผาแม่งเลยสัส
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
จะแค้นทำไมเราแค่นี้กูขอโทษไงอันนี้มันบ้านแม่
บ้านแม่มึง
เออไม่ใช่บ้าน
นี่บ้านแม่มึง
ใช่ไม่ใช่บ้าน
อ่ะโอเคกูเลิกเผา ช่างแม่ง
ไปไหน นรก
เผาแม่งเลยสัส
เฮ้ยนาย
เชี่ย เผาแม่งเลย เผาแม่งเลยไอ้แจ๊ค
เอา
ไอ้แจ๊ค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนาย เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เอ้ากลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยพ่อไงเล่นเนี่ย
กลัวอะไร
เฮ้ย
กลัวอะไร
ลุง
กลัวอะไร
เฮ้ย
มึงกลัวอะไรแจ๊ค
เฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ยมึงเล่นอะไรอ่ะเฮ้ย
มึงกลัวอะไร
เฮ้ย
มึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไร
ลุง
มึงเผาฟาร์มกู
นี่มันบ้านแม่กู
มึง ก็มึงเผาฟาร์มกูกูก็เผาบ้านมึง
อะไรเผา
ก็มึงบอกว่าบ้านมึง
ใครบอกไอ้คือบ้านแม่เอาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยใครแม่งมาตัดหญ้าบ้านกูไว้
เผาเลยสัตว์เผาแม่ง
เฮ้ย
เนี่ยเผาแม่งเลยสัตว์
โอ้ยแม่งใครมาตัดหญ้าบ้านกูไว้ นรก
เผาแม่งเลยสัตว์ เนี่ยเผาแม่งเลยสัตว์
โอ้ยแม่งใครมาตัดหญ้าบ้านกูไว้ นรก
เผาแม่งเลยสัตว์
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ลุงครับลุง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 ฟังกูลุงลุง
เผาแม่งเลย
โอ้โห
เผาแม่ง
ลุงครับกูขอโทษครับ
มึงเผาฟาร์มกูแจ๊คไอ้มึง
ยังไม่ได้เผาเลยกูจุดพลุเฉย
จุดพลุมึงไม่ดูเวลาไม่ไล่วัวควายกูแตกตื่นเลย
จะแค้นทำไมเราแค่นี้กูขอโทษไงอันนี้มันบ้านแม่
บ้านแม่มึง
เออไม่ใช่บ้าน
นี่บ้านแม่มึง
ใช่ไม่ใช่บ้าน
อ่ะโอเคกูเลิกเผา ช่างแม่ง